บ
สวัสดีครับผมเพชรเตชินบางแสนไฟต์คลับครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่
บางแสนไฟต์คลับ
ที่เดิมเลยที่ชลบุรี
ครับ
ไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ๆในค่าย
อ่าพี่ๆเพื่อนน้องๆใครเยอะเนาะตอนนี้ชินอายุเท่าไหร่ละ
ครับ อายุสิบแปดปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
สั่งฟ้าไม่เคยต่อยกับพี่ก็ด้วย
โอเคครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยพี่ก็ยัง
ก็เก่าครับครบเครื่อง
อ่ะวันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีได้เลย
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขอาวุธรุ่นพี่เอาบนเวทีเลย
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินเนี่ย
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ลานย่าโม
เป็นไง
ก็ชนะน็อก
ชนะน็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่นะต่อย
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ก็ต่อยร้อยสิบเอ็ดนะเราได้กำไรหนึ่งปอนด์
ครับผม ครับ
เมื่อเช้าชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้าน
ครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ราวๆหกสิบเจ็ดสิบ
ถามจริงรุ่นพี่ก็มีอะไรน่ากลัวมั้งอาวุธ
ก็มีหมัดครับที่อันตราย
นะ ถ้าเก็บอยู่เรียบร้อยเลยนะ อ้าวเอาคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษและ เอฟ ซี บางแสนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ พร้อมมาจะได้กลับบ้านนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ